มิดไมล์ Beep Beep
สวัสดีครับมิดใหม่บีบบีบี
บีบ
กลับมาอีกครั้งนะครับโอ้โหหลังจากที่ห่างหายไปจากเชื้อโควิดกลับมาอีกครั้งเอาให้หายคิดถึงกันเลยวันนี้เนี่ยได้น้องสวยน่ารักมากๆเลยโอ้โห
<laughs>
จากไหนยังไงครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะแชมป์นะคะแชมป์ Granita ค่ะ
โอ้ย
อ่า
Granita นี่คืออะไรครับแนะนำนิดนึง
Granita เป็นวงไอดอลค่ะ
โอ้ก็เหมือนเกิร์ลกรุ๊ปไอดอล
อ่าใช่อะไรประมาณนั้นค่ะ
อ่ะฮะ
วงของเราจะมีทั้งหมดเจ็ดคนเจ็ดสี Seven Day เลยค่ะวงเราเนี่ยขอบอกก่อนคอนเซ็ปต์ก็คือจะเป็นกาเวียบวกกับโลลิต้านะคะ
ครับ อ่ะฮะ โอ้โห
หลายๆคนก็จะงงว่าคืออะไร คือมันจะเป็นแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นกาเวียคือจะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ชุดว่ายน้ำบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
คือวงเราจะแบบไม่ได้แบบแบ๊วๆนะคะจะแบบเซ็กซี่นิดนึง
อ๋อ ก็คือประมาณว่าถูกใจหนุ่มๆแน่นอน
ใช่ถูกใจแน่นอนค่ะแล้วคือเป็นวงกาเวียวงแรกในประเทศไทยด้วย
อ๋อ โอ้โห
ใช่ค่ะ
แสดงว่าน่ารักสดใสและเป็นแนวแบบเซ็กซี่เลย
ใช่ต้องแบบถูกใจผู้ชายไทยแน่นอน
โอ้โห ยอดเยี่ยมแล้วก็จะมีพวกซิงเกิลอะไรพวกนี้ไหมฮะ
มีค่ะเดี๋ยวมีเร็วๆนี้แน่นอน
กำลังขาดน้ำภายในหัวใจช่วยอยู่ตรงนี้อีกหน่อยเถอะนะ เพราะฉันไม่ค่อยสบาย โอ้ยฉันกำลังเป็นลมกำลังขาดแคลนคนคอย take care ช่วยอยู่ดูแลอีกหน่อยนะคะ แค่น้ำใจเธอมาช่วย ฉันก็กระชุ่มกระชวยขึ้นมา ในหัวใจ
ก่อนที่จะรับชมกันต่อขอแรงเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดที่จะติดตามคลิปของเราในทุกๆตอนครับ ไปดูกันครับตอนนี้เราจะเริ่ม mission แรกก็คือจะพาน้องแชมป์
ใช่ค่ะ
ไปสลาลมกัน
ตื่นเต้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคพร้อมนะครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งไปครับ
ไปค่ะ
โอ้โหรุนแรงมากครับวันนี้เราอยู่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สอง ด้วยนะครับ
เอาเลยค่ะหนูเข้าใจ
ปกติน้องแชมป์นี่ชอบเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนครับ
ค่ะ เออเลี้ยงแมวอยู่ค่ะ
อ๋อเลี้ยงแมวชื่ออะไรครับ
ใช่ ชื่อชูก้าค่ะ
อ๋อแสดงว่าชอบอะไรที่โดนคอเคลียร์
ใช่ <laughs> คือแมวหนูมันไม่มันไม่คอเคลียร์เลยมันสนมากเหมือนเจ้าของเลย
อ่าฮะ
มันจะไม่ค่อย อ้อนเท่าไหร่ค่ะมันก็จะแบบว่า <laughs>
ขออยากให้แนะนำสัดส่วนนิดนึงครับ
ได้ค่ะสัดส่วนก็สามสิบห้ายี่สิบสี่สามสิบสามค่ะ
โอ้สามสิบห้า
โอเค หนูยอมนะค่ะพี่
แล้วมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อน่ารักนี้ไม่มีแฟน
โสดสนิทค่ะหนูบอกเลยค่ะ
เป็นไปได้ยังไง ไม่น่าเชื่อแล้วคนที่มาจีบนี่ต้องเรียกว่าชอบสไตล์แบบไหน
ถ้าคนมาจีบหนูใช่ไหมคะสเปคผู้ชายอ่ะในสเปคเราก็ต้องชอบตีตีขาวๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ ตีตีขาวอีกแล้วโอ้โหตีขาวตลอดเลย
ไม่มีไม่มีเบาให้หนู
เอาให้กระจัดกระจายกันให้หมดเลย ชอบอยู่บนอยู่ล่างครับ
ค่ะ บอลค่ะ
อยู่บนโอ้โหคุมเกมเองว่างานชอบแบบนี้ ชอบร้องเสียงดังหรือเสียงค่อยครับ อาจจะดังนะเนี่ย
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
อืม
จะอ้วกแล้วค่ะให้
อุ้ยนก <laughs> มายืนขวาง <laughs> ใจกล้า โอเคก็ประมาณนี้สนุกไหม
สุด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  สนุกค่ะสนุก
สนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าใน mission ที่สองเนี่ย รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า mission อะไรโอ้โห
เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมตัวมาเรียบร้อย
อันนี้ผมก็ พี่ก็เตรียมมาสุดๆเลยนะไปดูว่าใน mission เปลี่ยนบาร์ที่เป็นอะไรที่สุดๆเนี่ยจะดูว่าน้องแชมป์จะทำได้กี่ตัว
โอเคได้เลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้เลยค่ะไปเลย
อืม มาครับตอนนี้ก็กลับมาสู่ช่วง mission เปลี่ยนบาร์นะครับ ตอนนี้เราจะไปดูกันเลยว่า
ใช่แล้ ว
น้องแชมป์เนี่ยจะทำลายสถิติที่เขาทำทำกันได้ไหม ตอนนี้สูงสุดก็มีคนทำได้ก็คือสองตัวนะ
สองตัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับน้องจีเก้านั่นเอง
อ
ลองลืองดูครับว่า
ม
อ่าสำหรับน้องแชมป์เนี่ยจะได้กี่ตัว
โอเคค่ะ
แล้วปกติเป็นคนเปลี่ยนชุดชั้นในเร็วไหม
เร็วค่ะเร็ว
เร็วอยู่แล้วโอ้ยโอเคอย่างนี้ฟังดูน่าสนุกฮะ
โอเคค่ะ
น่าจะทำได้ดีพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งไป
โอ้โหตอนแรกนี่คือแบบหวานแหววมากบอกเลย สีเริ่มใช่ไหม หายังขันไม่เจอ หาตะขอไม่เจอค่ะ คุณมันต้องรอเครื่องของไป
โอ้โหท้ายมันกวาดมาก
เดี๋ยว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  โอ้ยมันยากตรงนี้ว่ามันยัดไม่เข้า โอ๊ยไปได้ตัวหนึ่งแล้ว
หนึ่งรอบนะครับ
นี่อันนี้แล้วเราก็
ต้องถอดนะถ้าได้ตัวหนึ่งต้องตะโกนด้วย
หนูหนูใส่เสร็จแล้วตัวหนึ่ง
นี่
ไม่ไหวแล้ว เราจะต้องได้ให้ได้สองตัว นะคะ อันนี้กี่ตัวแล้ว
โอ้ นี่รอบที่สองแล้ว
ไม่ไม่เราจะไม่ยอมแพ้ค่ะ
ไอ้รอบที่สามพูดผิด
จริงวะเนี่ย
ใช่
ไม่ เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอม ไม่ค่ะไม่
สามแล้วนะ รอบสุดท้าย
ยัง ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด มันใส่ไม่ได้ บอกว่าเสื้อมันยากมาก นี่หนูใส่
โอเค หมดเวลาโอ้โหมันมากเลย
อันนี้หมดแล้วเหรอ
โอ้ หมดแล้วได้กี่ตัวครับ
อันนี้หนูใส่เสร็จตัวที่สอง
อ๋อได้ตัวที่สอง
แต่มันต้องถอดต้องถอดด้วยไหม
ใช่ครับ ก็คือได้ตัวครึ่ง ถูกไหมถ้าพูดอย่างนี้ได้ตัวครึ่งประมาณนั้น
อ่าใช่
โอ้ โหโอเคอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเก่งแล้วล่ะ
โน่
เดี๋ยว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 เอาจริงๆเนี่ยมาดูกันอีกทีครับ จะเห็นได้ชัดนะฮะว่าจริงๆแล้วน้องแชมป์เนี่ยใส่ไปแล้วครับสองตัวสำเร็จครับ เราก็จะเห็นนะฮะว่าน้องเขาใส่ครบไปแล้วนะฮะใส่ได้ดีครับ ทั้งสองข้างนะถือว่าได้ไปครับไม่เกี่ยวครับว่าจะต้องถอดตัวที่สองก็ถือว่าใส่ตัวที่สองสำเร็จได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยถือว่าได้ไปครับสองตัวนะครับ
ปรบมือหน่อยครับ ให้กับน้องแชมป์มีอะไรจะพูดหน่อยไหมรู้สึกยังไงบ้างฮะอธิบายหน่อย
หนูก็บอกว่า หนูจะอ้วกแล้วตอนนี้
โอเคสนุกสนานไปครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า mission สุดท้าย mission เปลี่ยนเสื้อ น้องแชมป์จะทำได้กี่รอบสนามนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ทำได้ อืม
มาครับ ตอนนี้ก็กลับมาสู่ mission สุดท้ายแล้วของวันนี้ที่แกล้งน้องแชมป์ตอนนี้พร้อมนะ
มาค่ะ โอเคพอค่ะ
อ่ะก็คือเป็นการเปลี่ยนเสื้อกระโปรงถุงเท้า
อ่าใช่
เราจะเปลี่ยนได้ภายในกี่รอบสนาม
โอเคค่ะ
ดีไหมฮะโอเคสามสองหนึ่งไป
ได้ แค่หยิบเสื้อก็คือยากแล้วอ่ะหาเสื้อไม่เจอ อันนี้อะไรถุงหน้า
โอ้ยระวังหัว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเสื้อเป็นยังไงเนี่ย
โคตรหนุก
เดี๋ยวพี่ แค่แบบเสื้อหนูก็ไม่รู้แล้วหรอกว่าคือใส่ด้านหน้าด้านหลัง จะอ้วกแล้วค่ะตอนนี้
แต่ว่าก็บอกนะ
พี่คะรถมันแรงมากจริงรถที่เท่าไหร่คะรุ่นอะไรคะเนี่ย เฮ้ยหากระโปรงไม่เจอ
ไปแล้ว เบรกนะ โอ้เบรกจะ
ดีนะที่เราคาดเข็มขัดนะคะถ้าไม่คาดเข็มขัดหนูว่าหนูไปนู่นแล้วค่ะจริงๆ
สุดทาง ใช่
หนูขอร้องหนูขอร้อง ไม่ไหวแล้ว ผมหนูแบบว่าผมหนูแบบ ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ตอนนี้มากี่รอบแล้วคะเนี่ย
โอ้ โอ้ยเออว่ะสามแล้ว
ใส่กระโปรงไม่เข้า หนูยังกระโปรงไม่เข้า พี่กระโปรงมันเล็กไป
โอ้ โอ้
เดี๋ยว กระโปรงมันเล็กไปสำหรับหนูหนูต้องทำยังไง
กระโปรงเล็กไปเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่กระโปรงมันเล็กไป หนูไม่สามารถใส่กระโปรงได้ ต้องทำยังไงคะพี่ ใส่ไม่ได้
เอาได้แค่ไหนแค่นั้นไปเลยต่อ อ่ารอบที่สี่ รอบที่สี่
ต่อไป ไม่ไหวแล้ว
หัวจะระวังหัว
หนูยอมแพ้ได้ไหม นี่คือ
เหนื่อย
นี่คือเราจะอยู่จนกว่าจะใส่เสร็จใช่ไหมคะ
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยว หาถุงเท้าไม่เจอ พี่ถุงเท้าหาย
ดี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 
หนูขอถุงเท้ามา
อยู่แถวนั้นแล้วดูดี
ไม่ไหวแล้ว
รอบที่ห้า
หนูขอร้อง
เอามาดิ
ถุงเท้าถุงเท้าฟาดหน้าคนขับแล้ว
ว่าอะไรเย็นๆโอ้
ไม่ไหวแล้วค่ะหนูจะอ้วกแล้วค่ะ
โอ้เหมือนกัน
ไป
ได้ยัง ได้ยัง
เสร็จแล้ว
โอเค วิทยุดังเลย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห สุดยอดก็คือเรียบร้อย กระโปรงอ่ะ
กระโปรงใส่ไม่เข้านะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เนี่ยหนูใส่ไม่ได้จริง
แต่กระโปรงนี้ก็ไซส์ไม่ได้เล็กมากขนาดนั้นนะอันนี้อาจจะอ๋อวันนี้อาจจะหยิบมาไอตัว สาม เอส
อืม
โอ้โหโอเคก็ถือว่าให้อะครับปรบมือให้เอ่อน้องแชมป์หน่อยครับ ก็ต้องยอมรับว่าตัว เอ็ม สอง แอล ซี ไอ เนี่ยมันเร็วด้วยเพราะทำได้แต่ละรอบแต่ละรอบแป๊บเดียว ก็เลยท้าทายและยากกว่าคนอื่นโอเค
ค่ะ
แล้ววันนี้อ่ะรู้สึกไงบ้าง
อย่างแรกค่ะเหนื่อยมากค่ะ น่าจะเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมากจริง
โอเคครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวฝากวาร์ปหน่อยสิครับเผื่อเพื่อนๆก็อยากรู้จักเรามากขึ้น
ๆได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ Facebook Page นะคะแชมป์ .granita ค่ะแล้วก็ ไอ จี นะคะ Instagram แชมป์ .granita เช่นกันค่ะ
โอ้ครับเข้าไปดูเข้าไปส่องกันได้เลยนะฮะน้องๆนี้น่ารักขนาดนี้แล้วเราก็ถือว่าขอลากันไปก่อนเลยละกันแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าไปดูว่าผมจะพาสาวๆคนไหนมาอีกโอเคครับวันนี้ถือว่าสนุกมากๆไปกันก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ใช่ โอเคค่ะ บ๊ายบา ย
มิดไมล์บีบบีบ
บีบีบ
มิดไมล์ Beep Beep ของเราเดินทางมาถึง อี พี สี่ แล้วทั้งหมดได้สาวๆสวยๆมาร่วมรายการถึงสี่คนนะครับลองไปดูตารางกันครับว่าน้องๆสาวสวยทั้งสี่คนเนี่ยได้ที่เท่าไหร่อยู่บนตารางกันบ้าง อันดับหนึ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยเป็นของน้องกี้ก้าวนะครับทำได้เนี่ยฮะเปลี่ยนบราได้สองตัวครับเก่งมากเลยนะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยใช้เวลาไปเพียง หนึ่งจุดห้า รอบเท่านั้นโอ้โหสุดจริงๆ ทั้งที่ขับตัว Alpha Giulia ฮะก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่า น้องเขาเปลี่ยนได้เร็วจริงๆครับลองลงมาครับก็นี่เลยฮะน้องแชมป์ของเราครับ ทำได้เท่ากันครับสามารถเปลี่ยนบาร์ได้สองตัวครับ และสามารถเปลี่ยนชุดได้ ภายในหกรอบครับอันนี้อย่างว่าครับ เอ็ม สอง เนี่ยมันเร็วและแรงกว่าครับแป๊บเดียวรอบหนึ่งแป๊บเดียวรอบหนึ่งแล้วอันนี้ก็ต้องถือว่าน้องก็ทำได้ดีครับ ตามมาครับ อันดับสามครับคนที่ได้ยอดวิวสูงสุดครับน้องโนเกียเซ็กซี่สุดๆนะคนนี้ คนนี้ได้ไปครับน้องโนเกียได้ไปครับ หนึ่งจุดห้า ตัวครับในการเปลี่ยนบาร์แล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดได้ภายในห้ารอบนะฮะ คาดว่าอาจจะมีการ rematch กับโนเกียเร็วๆนี้ฮะเพราะว่าเรตติ้งดีเหลือเกินและอันดับสี่ฮะของเราก็คือน้องซูเดะนะฮะก็คือเปลี่ยนบราได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชุดเนี่ยใช้เวลาไปนู่นเลยนะครับเราขับไปไกลจนถึงชลบุรีเลยทีเดียวเจ็ดรอบสนามครับ ติดตามไปดูกันครับว่า มิดไมล์ Beep Beep ใน อี พี หน้าจะได้สาวสวยคนไหนมาร่วมรายการรับรองครับคัดมาอย่างดีฮะต้องติดตามนะครับ